สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแอฟนะคะมีเรื่องราวดีๆในการดูแลลูกค้ามาแบ่งปันเรายังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็จะมาแชร์เรื่องของลูกค้าลูกค้าที่เป็นไตระยะที่สองค่ะ
อ๋อระยะที่สอง
ค่ะและที่ระยะที่สองตอนปลายแล้ว
อื
ก็คือ
ม
ที่ติดต่อเข้ามาก็คือไต ค่า จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ อายุ หกสิบสาม ค่ะ หกสิบสาม
อืม
ก็จะเป็นเสื่อมตามวัยซึ่งอันนี้ก็คือค่า
เสื่อมตามวัย
จี เอฟ อาร์ หกสิบสาม แต่สำหรับลูกค้าท่านนี้ดีตรงที่ว่าค่า บี ยู เอ็น ค่า ซี อาร์ ของเขาโอเคอยู่ในเกณฑ์ก็คือพวกอาหารเนี่ยก็คือเขาทานโอเค
อ๋อยังอยู่ในเกณฑ์
ก็คือเขาก็จะมีคุมอาหารของเขาโอเคอยู่แล้ว
อืม
แต่ทีนี้ด้วยลูกค้าท่านนี้ที่ติดต่อเข้ามาคือเขาจะมีการ มีรับประทานพวกวิตามิน ทานพวกยาระบายอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบ
อ๋อมีปัญหาเรื่องการขับถ่าย
ที่ทำให้ระบายอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ คือเขาไม่มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย
อื
ค่าใช้จ่ายเขาไม่มีเราก็แนะนำด้วยชุดใหญ่จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเข้าไปเลยนะคะ
ม เพราะว่าลูกค้าเองอยากที่จะคือน่าจะซีเรียสน่าจะซีเรียสเรื่องไตมากเพราะว่าเวลาคนเราแบบคนเรารักสุขภาพแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยค่าไตเสื่อม
ดูแลตัวเองอ่าเขาดูแลตัวเองอยู่แล้ว ใช่ ใช่
เขาจะรู้สึกตกใจคราวนี้เราก็เลยแนะนำเป็นเซตไหนคะเซต
ค่ะ เซตใหญ่ก็คือจะเป็นอูมิสองแล้วก็ฮาร์ดหนึ่งเลย
อ๋อเป็นการดูแลแบบฟื้นฟูเร่งด่วนนิดนึงนะคะเป็นอูมิสองฮาร์ดหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่ คือ ฮาร์ดหนึ่งใช่คือด้วยคนเราเนาะเวลาเป็นไตก็เฮ้ย
เขากลัวที่จะฟอกไตมากกว่าอืม
คือจะจะระยะไหนกลัวที่จะฟอกใช่กลัวที่จะฟอกจะระยะไหนก็ช่างคือก็ก็กลัวยิ่งถ้าเกิดแบบว่า
ค่ะ กลัว
ค่าใช้จ่ายเขาไม่ได้เดือดร้อนเขาก็โอเคจัดชุดใหญ่ไปเลยนะคะก็ทานได้สามเดือนจากจี
ค่ะ สามเดือน
เอฟ อาร์ นะคะหกสิบเก้า
ใช่
ขึ้นมาที่เก้าสิบสอง
โอ
เก้าสิบส้องแบบ
ในวัยหกสิบสามใช่ไหมคะ
ใช่หกสิบสามปีค่ะ
แล้วอันนี้เราเราให้เขาทานวิตามินปกติด้วยไหมคะ
ไม่ก็คือก็แอปก็แนะนำเขาเกี่ยวกับวิตามินว่าโอเคพวกวิตามินยาระบายอะไรพวกนี้คือให้งดให้งดไปก่อนเพราะว่าให้ทานเฉพาะ
อื ม
ยาที่คุณหมอให้ทาน
อ๋อแสดงว่าเหมือนกับลูกค้ามีปัญหาส่วนตัวก็เลยอยากที่จะกิน
ใช่ก็คือยายาอะไรก็ตามที่คุณหมอให้ทานโอเคมีทานได้เพราะว่าณตอนนี้ด้วย
อ๋อ
จี เอฟ อาร์ เรามันอยู่ที่ระยะที่สองแล้วกลางๆแล้วคือมันจะไปจะไปสามแล้วนะเพราะว่ามันปลายๆแล้วไงเราก็ต้องดูแลดูแลตัวเองก็คืออะไรที่มันจะเพิ่มภาระให้ไตเรา
กลางกลางเออกลางกลางเกือบสามแล้ว อืม อ่า
ก็ก็งดไปก็ตัดออกไปแล้วก็ฟื้นฟูอันนี้ขึ้นมา
อ๋อคือ คือ คุณแอฟเองคุยกับลูกค้าจนลูกค้าเห็นภาพว่าเฮ้ยเราอายุประมาณนี้แล้วเรากินอะไรที่มันไปเป็นภาระไตมากขึ้นนอกจากยาหมอเนี่ยเราก็ควรจะงดแล้วลูกค้าก็
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ ก็เชื่อแล้วก็ทำตามที่เราแนะนำใช่หยุดทานอ่าใช่ใช่ค่ะก็คือพอจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเข้าไปอ่า
อ๋อหยุดทาน แล้วก็วัดผลกับตัวอูมิกับฮาร์ทอื ม
แล้วก็
แต่ถือว่าคุ้มนะคะ
งดตัวนั้นด้วยใช่แล้วก็คือลูกค้าท่านนี้ก็จะดีตรงที่ว่าเอ่อควบคุมอาหาร
อ่าเขาเป็นคนดูแลตัวเอง
ค่าบี ยูเอ็น ค่าซี อาร์ เขาไม่ไม่เกินใช่ไม่เกินเลยไม่ใช่ไม่เกินมากไม่เกินเลยใช่
ไม่เกินมาก อ๋อไม่เกินเลยคือไม่เกินหนึ่งจุดสอง บี ยูเอ็น
ไม่ค่ะ
ไม่เกิน ยี่สิบ
ไม่ไม่เกินเลยคือ
แต่พอคำนวณแล้วเนี่ยค่า จี เอฟ อาร์ มันไปตกตกอยู่ที่เลเวล
ค่ะมัน น่าจะเสื่อมตามวัยอะไรพวกนี้หรือไม่ก็อาจจะพวกอาหารเสริมอะไรแบบพวกวิตามินอะไรที่เขาทานไปแล้วมันเป็นเม็ดอะไรเงี้ยก็จะทำให้มันตามวัยไปอะเนาะ
อื ม อืม แล้วคืนนี้กินต่อเนื่องสามเดือน
ใช่ค่ะ
ด้วยด้วยชุดที่ดูแลฟื้นฟูเร่งด่วนเลยนะคะก็ผลลัพธ์ออกมาเป็น
ใช่ค่ะ
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะขึ้นมาแบบ
โหในวัยหกสิบสามนี่ลูกคุณหม่อน่าจะงงนะคะเพราะว่า
ใช ใช่
ยิ่งยิ่งอายุเยอะเราก็รู้อยู่แล้วว่าค่าไตมันจะต่ำลงเนาะอืม
ใช่ มันจะยิ่งต่ำใช่ค่ะ ค่ะก็มัน ด้วยที่เขาเป็นคน healthy ดูแลตัวเองด้วย
อ่าเขาเขาดูแลตัวเองก็เลย
ใช่ค่ะเขาดูแลตัวเองแล้วมันก็จะทำให้แบบว่าโอเคอาหารก็ดูแลควบคุมแล้วก็พวกนี้ก็ ทานด้วยใช่มันก็ยิ่งทำให้แบบ
เสริมกัน อื ม
ยิ่งฟื้นฟูขึ้นมาเร็วค่ะ
แล้วมีการร้องขออยากกินวิตามินต่อไหมคะ
ไม่นะคะก็อันนี้ก็คือทาน
ไม่เพราะว่าน่าจะพิสูจน์แล้ว
ใช่เพราะว่าคือด้วย มันเป็นเม็ดนะเนาะเราก็อธิบายแหละว่ามันเป็นเม็ดมันก็ ไตเราจะยิ่งทำงานหนักไงก็เลยแบบว่าเออใช่
อืมหมายถึงว่าอาหารเสริมในรูปแบบต่าง
ลูกคือด้วย สินค้าของเราด้วยเจลของเรามันก็คือดูดซึมเข้าไป
ๆอ
ได้ทันทีแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเป็นภาระหรือเป็นแบบว่าทำให้ไตเราทำงานหนักมากขึ้นค่ะ
ื ม อืม โห
ก็เลยเขาเชื่อเขาก็เออขึ้นมาเก้าสิบสองก็
เสียงลูกค้าดีใจไหมคะหรือว่า
เยี่ยมเลย ใช่เขาบอกว่าเขาก็คือเหมือนว่าอ่ะให้ดูให้หน่อยหลังจากทานไปเนี่ยอ่าก็เออจากระยะที่สองตรงปลายนะคะก็ขึ้นมาที่ระยะที่หนึ่ง
หนึ่งต้นเลยอะ
หนึ่งต้นเก้าสิบสองเลยแบบเยี่ยมมาก
เออเก้าสิบสองนี่คือเยี่ยมมากเลยเยี่ยม
เยี่ยมมากเลยสำหรับคนที่อายุขนาดนี้ค่ะ
หกสิบสามโอ้โห
ใช่หกสิบสามปี
เนี่ยนะคะก็ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่จริงๆเรื่องเสื่อมตามวัยมันขึ้นอยู่กับความคิดเราเนาะ
ค่ะ ใช่
เราจะปล่อยให้มันเสื่อมตามวัยก็ได้หรือเราอยากจะฝืนธรรมชาติก็ได้อย่างเคสนี้ถือว่า
ใช่ค่ะ
ฝืนธรรมชาติแต่ว่าออกมาแล้วลูกค้าน่าจะ happy มากๆเลย
happy เขา happy ค่ะ happy
หกสิบสามอ่ะแล้วแบบโอ้โหค่าไตขึ้นไปเก้าสิบสองนะคะสุดยอดมากๆเลยในฐานะคนแนะนำดีใจไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ดีใจค่ะก็คือแบบดีใจที่ทำให้เขาแบบ จี เอฟ อาร์ เพิ่มขึ้นมานะคะแต่ด้วย อื่นใดก็คือ ดีใจที่แบบว่าเขาเชื่อเรา
อื
อ่าเขาเชื่อเราแบบว่าเราแนะนำแล้วเขาก็เชื่อเราแล้วก็ทำตามแล้วผลมันออกมาแบบดีมาก
ม ดีมาก
มันก็ happy นะคะก็ happy ทั้งคนทานทั้งคนที่แนะนำ
อืม คนที่แนะนำนะคะเพราะว่าด้วยเหตุและผลนะคะอย่างที่บอกว่าเราเองก็มีการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเอ่อเรื่องเกี่ยวกับความเสื่อมของไตนะคะมาแต่ละคนเนี่ยมีความชำนาญเชี่ยวชาญในการแนะนำทุกท่านนะคะลูกค้าทุกท่านยังไงก็
ค่ะ ใช่ ค่ะ
คุณแอฟนะคะก็สามารถก็เรียกว่าแนะนำลูกค้านะคะวัยหกสิบสามแต่สามารถทำจากค่าไตเนี่ยขึ้นมาเป็นหกสิบเก้าขึ้นมาเป็นเก้าสิบสองได้โอ้โหต้องขอบคุณขอบขอบคุณคำแนะนำดีๆแล้วก็ขอบคุณอูมิกะฮาร์ทเนาะใช่ไหมคะอูมิกะฮาร์ทเลยนะคะขอบคุณพี่แอฟด้วยค่ะ
ใช่ หกสิบเก้า ขึ้นมาเป็นเก้าสิบสองค่ะ ค่ะอุมิกฮานค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.